สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนทุกคนนะครับทำในส่วนของ Quest Abyssal Trial ตรงนี้นะครับทุกคนนะตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือน Quest Godly นะครับทุกคนแต่ว่า Godly เนี่ยมันก็แบบมีมาหลายตัวแล้วใช่ปะแต่ว่าในส่วนของ Abyssal Trial ตรงนี้นะครับผมมันจะมีแค่มาสามตัวเองนะทุกคนนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวนี้นะครับเนี่ย Onas ใช่ปะพี่ไม่แน่ใจนะมันมาจากอนิเมะเรื่องอะไรไม่รู้นะคือพี่ไม่รู้เลยนะสองตัวเนี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับผมที่มาจากเรื่องนารูโตะนั่นเองนะครับทุกคนนะเริ่มที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยพี่จะพูดถึงสองตัวละครนี้นะครับว่าเอายังไงนะครับว่าเราเนี่ยต้องเล่น quest ยังไงนะถึงจะได้สองตัวละครนี้มานะครับทุกคนนะเริ่มที่เราต้องทำเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ Immortal King นะแล้วมันถึงจะไปตัวนี้ต่อได้นะครับทุกคนนะสองตัวนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันนะอ่ะเริ่มที่ตัวละครนี้นะครับทุกคนนะอันนี้พี่ทำเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแค่กดเคมแค่นั้นนะครับทุกคนนะก็คือเนี่ย quest แรกเลยมันให้เคลียร์ Void นะครับ Void Portal Void เนี่ยคือชื่อของประตูนะครับแล้วก็ห้าสิบครั้งเลยนะครับทุกคนนะประตูนี้หายังไงนะครับทุกคนนะก็มันจะเป็นตัวละคร Merchant นะครับทุกคนเนี่ยมันจะเกิดตรงนี้นะเมื่อกี้มันเกิดอยู่นะครับทุกคนนะมันเพิ่งหายไปนะทุกคนนะก็คือมันจะเกิดทุกครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนนะตัวละครตรงนี้นะก็ถ้าเกิดว่ามันเกิดแล้วนะครับมันจะมีประตูนะครับที่ชื่อว่า Void เนี่ยขายอยู่นะครับผมทุกคนนะก็มันจะใช้ในส่วนของโกเนี่ยที่เป็นเงินสีส้มตรงนี้นะครับในการซื้อนะก็ให้มาดูตรงเนี้ยทุกครึ่งชั่วโมงนะครับมันจะเกิดแล้วมันจะอยู่แค่สิบนาทีนะมันอยู่หน้า raid นะสังเกตนะตอนนี้เราอยู่หน้า raid นะแล้วก็ตัวละคร Merchant เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็น เอ็น พี ซี ที่เป็นอลูคาร์ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปภาพเอาไว้เนาะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของประตูเนี่ยมันก็จะเป็นประตูบอยแบบนี้ตอนที่เราไปซื้อมานะครับมันจะเป็น tier หนึ่งนะทุกคนเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึง tier ห้าแล้วก็มันจะมี tier หกเนี่ยอยู่สองอันนะเห็นปะจะมี tier หกอันนี้นะครับแล้วก็ tier หกอันนี้นะสองสองประตูเนี้ยมันคืออะไรนะเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายด้วยนะครับ tier ห้าเนี่ยมันจะ drop ประมาณนี้นะจะมีของที่เอาไว้ evo ตัวละครเนี่ยชนโฮริอะไรสักอย่างตัวละครนี้นะเกี่ยวข้องกันนะแล้วก็จะมีของ evo ชิ้นนี้นะครับทุกคนนะพูดง่ายๆก็คือตั้งแต่เราต้องเล่นตั้งแต่หนึ่งขึ้นมาห้านะจากนั้นเนี่ยก็เล่นห้าไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีการการันตีด้วยถ้าเราเล่นหกสิบเกมนะประตูห้า หกสิบเกมนะเราจะได้ประตูหกที่ชื่อว่าการริปเปอร์มานะครับทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าเล่นเจ็ดสิบเกมนะครับเราจะได้อันนี้มานะโกฟิตมานั่นเองนะครับทุกคนพูดง่ายๆก็คือนะแบบถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือต้องเล่นประตูเนี่ย tier ไอประตู Void เนี่ย tier ห้านะทุกคนต้องเล่นเนี่ยเจ็ดสิบเกมพูดง่ายๆนะต้องเล่นเจ็ดสิบเกมนะเล่นมือหรือ เอ เอฟ เค เนี่ย เอ เอฟ เค เนี่ยพี่ยังไม่ได้ลองนะพี่ก็จำไม่ได้ละเออมัน เอ เอฟ เค ได้นะทุกคนมัน เอ เอฟ เค ได้มันไม่ค่อยยากหรอกทุกคนไปลองเล่นกันดูนะก็คือเล่นประตูห้านะแต่การที่เราจะ เอ เอฟ เค Portal เนี่ยมันน่าเบื่ออย่างหนึ่งคือมันต้องเคลียร์ประตูพวกนี้เคลียร์ประตูพวกนี้ให้หมดแต่จริงๆไม่เคลียร์มันก็ได้แหละทุกคนไปลอง setting กันดูแล้วกันนะครับจริงๆมันทำได้อยู่นะหรือใครจะเล่นมือก็ได้นะเจ็ดสิบเกมนะทุกคนโอเคปะพอเราเล่นครบเนี่ยห้าสิบเกมใช่ปะมันก็จะปลด quest นี้แหละนะห้าสิบเกมนะ Portal เนี่ยจะ tier หนึ่งหรือ tier อะไรมันนับหมดเลยนะครับนะก็เล่นไปห้าสิบเกมนะครับทุกคนนะพี่ขอเคลมไปก่อนเลยหนึ่งที่ แล้วก็ quest นี้นะครับทุกคนนะมันให้เราเล่น สองร้อย wave นะครับเล่นเขาเรียกว่าอะไร story ด่านไหนก็ได้นะครับสองร้อย wave ขึ้นไปนะครับเล่นกับคนอื่นนะครับหนึ่งคนขึ้นไปนะอาจจะเล่นอ่าสองคนสามคนก็ได้นะเล่นให้ถึงสองร้อย wave นะครับทุกคนนะถ้าเราเล่นถึงสองร้อย wave หรือสองร้อยหนึ่ง wave แล้วเนี่ย quest มันเด้งว่าเราปลดมาแล้วว่าเราปลด quest เนี่ยก็คือจบนะแต่ถ้าเกิดว่า quest ไม่เด้งนะครับให้เราลองปล่อยแพ้ดูนะอ่ะอันเนี้ยนะให้เราลองปล่อยแพ้ดูถ้าเกิดว่า quest มันไม่เด้งขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเนี้ยเวลาเราทำ quest อะไรจบเนี่ยมันจะมีข้อความเด้งนะครับว่าเรา complete นะทุกคนถ้าเราถ้ามีใครถ้าถ้าพวกเราสังเกตนะมันจะมีคำว่า complete quest นู่นนี่นั่นขึ้นมาบอกนะแล้วก็อันนี้ก็คือให้เราฆ่าบอสนะครับนะก็คือ slay ยี่สิบบอสเนี่ยก็คือโหมดไหนก็ได้นะครับทุกคนนะนี่เคลมไปก่อนนะฆ่าบอสยี่สิบตัวนี้ก็ง่ายๆนะทุกคนนะก็คือเอาตัวอะไรไปก็น่าจะได้แล้วฆ่าบอสยี่สิบตัวนะอันนี้ง่ายๆนะครับทุกคนแล้วก็ Dark Fragment เนี่ยให้เราหา Dark Fragment สามร้อยอัน Dark Fragment หายังไงนะครับทุกคน Dark Fragment เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้สังเกตนะมันจะอยู่ที่ประตูไว้นั่นแหละทุกคนนี่นะเห็นปะ Dark Fragment นะสำหรับประตู Void Tier ห้านะครับจะ drop อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ อันนะครับทุกคนนะก็ยังไงเราเล่น เจ็ดสิบ เกมเนี่ยเราได้เป็นหลักพันอยู่แล้วนะครับสำหรับ Dark Fragment นะครับทุกคนโอเคไหม quest นั้นก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนนะเอาอยู่ไหนนี่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้นะอ่ะอันนี้ง่ายๆนะครับเคลมไปนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับในส่วนของ Flower Garden Nightmare นะครับอันนี้ก็คือ raid นั่นเองนะครับ warp ไปที่ raid นะครับทุกคนนะมันก็จะอยู่ raid น่าจะเป็นพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นล่าสุดหรือเปล่านี่นะวันที่พี่ทำคลิปมันคืออันนี้นะครับทุกคนแล้วก็เล่นอันนี้นะครับนะสิบเกมนะครับนะอันนี้ก็เป็นของ Evo Kirito นั่นเองนะครับทุกคนเล่นไปเลยสิบเกมนะครับทุกคนอ่าอันนี้ปุ๊บสิบเกมจบมันบอกวงเล็บตรงนี้โซโล่ด้วยก็คือต้องเล่นคนเดียวนะสิบเกมนะแล้วก็อันนี้นะครับเราต้องไปเล่นในส่วนของตัว Oasis นะครับระดับ Purgatory นะครับทุกคนนะแบบต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องใส่ตัวละครนะครับนะใส่ตัวละครเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรสามตัวนะต้องใส่ตัวละครแค่สามตัว Oasis Purgatory มันไม่ได้บอกว่าเป็น Legend Stage ว่าพี่จำไม่ได้ขอดูอีกทีนึงนะทุกคนอยู่ไหนวะกดไปที่ Quest ใช่ปะแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ปะมันบอกว่า Clear Act หกนะ Act หกแสดงว่าเป็น story นะครับทุกคนนะก็นี่เราอยู่ที่อะไรเนี่ยเราต้อง warp ไปที่ story เออ Act หกเพราะว่าถ้าเป็น Legend Stage มันจะมีแค่ Act สามไงก็เป็นอันนี้ใช่ปะ Act หกนะครับแล้วก็เลือกระดับอันนี้นะครับนะแล้วก็ใส่ตัวละครไปแค่สามตัวหรือว่าน้อยกว่าสามตัวนะครับทุกคนนะต้องใส่ไปนะแนะนำเนี่ยตอนที่พี่เล่นเนี่ยพี่ใช้ในส่วนของอิจิโกะแล้วก็ซงจินอู godly แล้วก็ตัวเงินก็คืออ่าไอดอลหนึ่งตัวนะตอนที่พี่เล่นนะครับทุกคนนะจะ เอ เอฟ เค จะเล่นมือก็ได้นะเพราะว่ามันแค่ไม่กี่เกมเองนะมันเท่าไหร่ อ่ะเอ่อเท่าไหร่สิบเกมนะอันนี้สิบเกมนะครับทุกคนแล้วก็ quest นี้ก็ง่ายๆนะครับทุกคนนะไป summon นะครับตู้ไหนก็ได้นะ warp ไป summon นะตู้ไหนก็ได้สองร้อยครั้งนะปกติเวลาเรา summon ทีนึงก็จะ summon ทีละสิบใช่ปะแป๊บเดียวก็ครบสองร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เคลมไปนะจบนะแล้วก็พี่ก็จะได้ตัวนี้มานะครับเนี่ยเห็นปะอันนี้คือจบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเจ็ด quest นะ ก็เคมาก็จะได้ pearl สามอันแล้วก็ได้ Immortal King มานะครับหนึ่งตัวอ่าประมาณนี้เลยนะครับอ่ะ Immortal นะเราจำชื่อมันไว้นะทุกคน จากนั้นนะครับเราก็จะไปต่อเนื่องอ๋อ quest มัน reset ทุกคนเห็นปะพอเรากดรับหมดแล้วเนี่ย quest re ใหม่พี่ไม่แน่ใจว่าทำต่อได้ปะถ้าใครอยากได้อีกตัวหนึ่งก็ทำใหม่ได้ปะอะไรอย่างงี้ปะเออน่าจะทำต่อได้นะทุกคนแต่ว่าไม่จำเป็นต้องทำหรอกตัวเดียวก็พอแล้วปะอ่ะแล้วก็เอ่อ quest ต่อไปเนี่ยก็คือ quest นี้นะครับที่พี่จะมาพูดถึงนะครับทุกคนอ่า quest นี้นะครับมันให้เรา evo ตัวละคร Immortal ที่เราได้มาตัวเมื่อกี้เราต้องมา evo มันนะครับเห็นปะมันถึงจะปลดนะครับนะเดี๋ยวพี่ลอง evo ดูก่อนพี่ไม่แน่ใจว่าของพี่ครบหรือยังนะ Immortal ใช่ไหม Immo อ่าไหนวะ Immo นี่ดิ Immortal นะครับทุกคนนี่นะตัวละครนี้อ่าแล้วก็เดี๋ยวพี่ลอง evo ดูก่อนนะครับทุกคนอ่าพี่ขาดอะไรนะขาด Time Essence นะครับทุกคนนะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปเล่น Time Essence เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของอ่าในส่วนของอะไรวะ Legend Stage นะครับนะ Legend Stage แล้วก็ Nature อันนี้เนี่ยพี่มีอยู่นะเดี๋ยวพี่เอาได้นะแต่ว่าอันนี้พี่ไม่มีอันนี้พี่ต้องไปเล่นมานะครับทุกคนนะจากนั้นนะครับนะต่อไปนะเราพูดถึง quest ต่อไปกันเลยดีกว่านะอืมอ่า quest ต่อไปนะครับทุกคนก็คือให้เรา evo ตัวละครที่ชื่อว่าโชโฮรินะครับทุกคนนะโชโฮริโชโฮริอ่ะมาดูตัวละครที่ชื่อว่าโชโฮรินะครับทุกคนนะโชโฮรินี่พี่มีอยู่นะครับหนึ่งตัวตัวละครนี้มาจากไหนนะครับทุกคนนะตัวละครนี้นะครับมันจะได้จากประตูนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูนะครับอ่ะทุกคนนี่นะครับทุกคนตัวละครนี้เราจะได้จากประตูที่ชื่อว่า Glowfish Swordman นั่นเองนะครับก็คือที่บอกว่าต้องเล่นอ่าประตู Void เนี่ย tier ห้านะต้องเล่นเจ็ดสิบเกมนะก็จะการันตีประตูนี้มาพอเราเล่นประตูนี้เราก็จะได้ตัวละครนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็คือตัวละครนี้เลยนะแล้วก็ต้อง evo ด้วย quest มันบอกว่าต้อง evo ด้วยนะเมื่อกี้รู้สึกใช่ปะถ้ามันไม่ evo เนี่ย quest พี่คงปลดไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ Enhance Base เนี่ยมันก็ได้จากประตู tier ห้ามั้งไอตัวเนี้ย Enhance Base นะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอ evo ตัวละครนี้ก่อนเลยนะครับ confirm ไปเลยนะเดี๋ยวพี่ขอ cap ภาพไว้หนึ่งทีแล้วกันนะกันบูดแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะ cap ภาพไว้กันบูดอ่าเผื่อได้ใช้งานอะไรอย่างนี้นะ cap ภาพไว้ก่อนโอเคแล้วก็ evo ไปเลยนะครับทุกคนประมาณนี้อ่าแล้วก็ของ evo มันน่าจะเป็นประตูห้าป่ะถ้าพี่จำไม่ผิดนะไปที่ portal แล้วก็กดไปเห็นป่ะนี่นะครับนี่พี่มีนี่นะของประตู evo มันจะอยู่เท่าไหร่เขาเรียกว่าอะไร Enhance Base นะนะโอกาส drop อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะแล้วก็การันตียี่สิบห้าเกมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคป่ะอ่ะแล้วเราไปดู quest กันต่อนะครับในส่วนของ God ไม่ใช่ดิ Abyss นะทุกคนนะอ่ะเห็นว่า quest นี้ก็ปลดแล้วนะครับทุกคนจากนั้นนะครับพี่ต้อง evo ตัวละครที่ชื่อว่ากันริปเปอร์นั่นเองนะครับทุกคนนะก็ลองพิมพ์ในกระเป๋าดูก่อนว่ามีหรือเปล่านะกันริปเปอร์นะอ่ะตัวละครนี้นั่นเองนะครับกันริปเปอร์นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับทุกคน evo ได้ไหมขอดูก่อนนะครับอ่ะ evo ได้นะทุกคนนะของที่ใช้เนี่ยมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะกันริปเปอร์นะอ่ะพี่จะ evo ไปเลยนะครับทุกคนนะอ่า ถามอีกทีว่าการ Reaper เนี่ยมาจากไหนนะครับ ทุกคนนะการ Reaper เนี่ยมันก็จะมาจากประตูนี้นะครับนี่อ่าไปที่ Void ใช่ไหมอ่าพี่มีอยู่นี่ว่านี่ไงประตูนี้ไงเนี่ยประตูนี้นะครับ ทุกคนนะก็จะมาจากการที่เราเล่นการันตี หกสิบ เกมนะครับ เห็นป่ะพี่มีอยู่ สอง ประตูนะนี่นะ ก็จะได้ในส่วนของตัวนี้มานั่นเองนะครับ ทุกคนนะของ Evo เนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะเอ่อเมื่อกี้ที่เรา Evo กันไปแล้วใช่ป่ะรู้สึกว่ามันจะมี craft นะนี่เราต้องมา craft อันนี้ด้วยนะทุกคนนะที่ใช้ในการ Evo ตัวเมื่อกี้นะครับ ทุกคนนะแล้วก็ quest มันก็น่าจะปลดแล้วนะครับ ทุกคนโอเคปะแล้วก็อันนี้นะครับเราต้องไปลง dungeon นะครับนะสิบเกมนะครับ โดยการที่เราเนี่ยต้องเลือก modify นะครับสามอันขึ้นไปนะครับ ทุกคน dungeon ไหนทุกคนจะงงอีกว่าไปที่ raid นะครับ ทุกคนก็คือ dungeon อันนี้นะครับนี่มาตรงนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็เลือกในส่วนของ Infernal นะครับ ทุกคนนะแล้วก็เลือกสาม buff รู้สึกว่าพี่จะเลือกสาม buff นี้อยู่พอดีนะอ่าพี่จะเลือกในส่วนของอันนี้นะครับ DULL นะครับแล้วก็ Nullify นะครับแล้วก็ Bank Rush ตัวนี้นะที่พี่เลือกนะครับ แต่ว่าทีมที่พี่เล่นเนี่ยพี่ลืมไปแล้วนะครับทุกคนนะอันนี้เนี่ยมันขั้นต่ำนะเห็นป่ะ minimum นะต้องเลือกสอง Modify นะครับแต่ว่า quest เมื่อกี้ก็คือให้เราเลือก สาม ขึ้นไปนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครเนี่ยได้เลยนะใช้ตัวละครเนี่ยหกตัวได้เลยนะครับ ทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะเอ่อเมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว quest ไหนอ่านี่นะอ่าอันนี้จะเราถึงอันนี้แล้วเดี๋ยวพี่เคมก่อนดีกว่าเคมแล้วก็อันนี้เราพูดแล้วอันไหนที่เราพูดแล้วเราจะเคมไปแล้วกันนะครับอ่าอันนี้นะครับต้องเลือกสาม modify นะสิบเกมนะครับนะก็ต้องเล่นมือนะ เอ เอฟ เค ไม่ได้นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้นะครับทุกคนเราต้องไปเล่น Void Portal เหมือนเดิมนะ Void Portal เนี่ยที่เราพูดกันไปแล้วนะครับต้องเล่นเนี่ยสิบห้าเกมโดยที่เราต้องโซโล่ด้วยนะครับแล้วก็ต้องใส่ตัวละครเนี่ยในช่องเนี่ยต้องใส่สี่ตัวหรือน้อยกว่าสี่ตัวนะแนะนำให้ใส่สี่ตัวแล้วกันนะก็โซโล่ง่ายๆนะอันนี้ยังถือว่าง่าย quest นี้ถือว่าง่าย quest เมื่อกี้เอ่อยังน่าเบื่อกว่าเพราะมันต้องเล่นมือนะทุกคนอันนี้ก็เคมไปนะไม่มีอะไรนะครับทุกคนนะแล้วก็ในส่วนอันนี้นะครับนะ Legend Stage นะครับสิบห้าเกมครับ Oasis นะ Act ที่สามนะก็อยู่ตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับทุกคน Story นะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ Legend Stage นะครับกดไปที่ Oasis นะครับ Act ที่สามก็คืออันนี้ธาตุเนี่ยก็เอาธาตุตรงข้ามไปเล่นแล้วกันนะครับนะอย่างนี้ก็ต้องเอาธาตุน้ำเนาะธาตุมืดไปนะอันนี้มันเป็น Perfect Seal นะจริงๆ Perfect Seal เนี่ยมันเป็นรวมธาตุอ่ะเออเอาธาตุอะไรไปตีก็ได้นะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้อ่ะ quest ก็จะปลดนะแต่ว่าเมื่อกี้มันต้องใส่ตัวละครเท่าไหร่เออต้องใส่ตัวละครสามตัวนะเออต้องใส่สามตัวนะตอนที่พี่เล่นเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะก็จะเป็นจินอูนะแล้วก็อิจิโกะแล้วก็ไอดอลนะสามตัวที่พี่ใช้ประจำมากๆเลยไปไหนได้แบบโอ้โหไปได้หลายอย่างมากๆเลยหลายคอนเทนต์มากๆเลยนะสามตัวนี้นะครับทุกคนไอดอลเนี่ยไม่ต้องนับก็ได้ไอดอลเป็นตัวเงินนะทุกคนจำเป็นอยู่แล้วนะอ่ะอันนี้ง่ายๆนะเคมไปนะครับทุกคนนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเอ่อ Flower Garden นะครับทุกคนนะ Nightmare นะครับนะยี่สิบห้าเกมนะแล้วก็ใส่ตัวละครสามอีกแล้วเป็นโซโล่เหมือนกันนะก็คือในส่วนก็คือจะเป็น raid นั่นเองนะครับทุกคนนะก็ warp ไปที่ raid นะครับทุกคนก็อันนี้นะ Flower Garden อันนี้ใส่ตัวละครไปสามตัวนะก็ใช้เหมือนเดิมนะอิจิโกะแล้วก็ซงจินอูนะแล้วก็ไอดอลนะครับสามตัวได้นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเคลมไปนั่นเอง อันนี้ร้อย wave นะครับ Infinite Nightmare นะครับ ใส่ตัวละคร สี่ ตัวโซโล่นะครับ ทุกคนนะ อันนี้เนี่ย อืม ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ มันเป็น Oasis ใช่ปะต้องว้าไปดูพี่จำไม่ได้ว่ามันเป็นธาตุอะไร มันอยู่ Oasis ใช่ไหม Oasis ที่เป็นอันนี้แล้วก็อันนี้ใช่ไหมแล้วก็ Nightmare นะครับทุกคน อ่า มันเป็นธาตุ Dark ครับ ก็เอาธาตุแสงไปเล่นนะ เออ อย่างเช่นเนี่ยเนี่ยลูฟี่โกโจเนี่ยเอาไปเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนธาตุนะครับทุกคนโอเคปะอันนี้ก็ง่ายนะ เออ ถ้าพี่จำไม่ผิดรู้สึกว่าง่ายอยู่ อันนี้ร้อย wave ง่ายๆนะครับทุกคนนะ แล้วก็อันนี้ก็คือให้เราฆ่าบอสนะครับในเนี่ย Hogtown นะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไร Hogtown มันก็คือ story อันแรกเออ Hogtown นี่นะทุกคน อ่า Hogtown แล้วก็เลือก Nightmare เลือก In นะครับทุกคนใช่ปะมันบอก In เพราะว่าพี่จำไม่ได้เมื่อกี้ มันบอกว่าอะไร อ่า Infinity Nightmare ด่าน Hogtown นะ ก็คือเอาเข้าไปเล่นหรือว่า เอ เอฟ เค ดูก็ได้นะ ฆ่าบอสตรงในนั้นอ่ะ ยี่สิบห้า น่าจะเล่นประมาณ สิบ เกม หรือไม่เกิน ยี่สิบ เกมก็น่าจะได้แล้วนะ อันนี้นะครับสำหรับ quest นี้นะ แล้วก็ง่ายๆนะครับทุกคนนะ อันนี้ก็ summon นะครับ ห้าร้อย ทีนะ summon เอ่อตู้เนี่ย banner ไหนก็ได้นะ summon ทีละสิบทีละสิบทีละสิบนะครับ ห้าร้อย ให้มันครบ ห้าร้อย นะ อันนี้ง่ายมากๆนะ quest นี้ง่ายมากๆนะ โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วนะครับนะ ถ้าเกิดว่าพี่ไป Evo ตัว Immortal King นะครับทุกคนนะ พี่ก็จะได้ตัวละครนี้มาพร้อมกับของ Evo นั่นเองนะ อันนี้คือของ Evo ตัวมันนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูของ Evo ตัว Immortal อีกทีหนึ่งนะครับทุกคนนะ Immortal นะทุกคนนะ ตัวละครนี้นะ ถ้าเกิดว่าพี่ Evo ก็จบแล้วนะครับนี่ เออ นี่มันต้องพี่ต้องไปลง Time Essence ใช่ปะ Time Essence เนี่ยมันอยู่ Legend Stage นะ เออ พี่จำไม่ได้ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ Legend Stage อันไหนน่าจะแถวแถวนี้ปะนี่ปะวะ เออ ไหนวะทุกคน พี่หาก่อนนะ เอ่อ Time Essence นี่ไงทุกคน จะอยู่ในส่วนของด่านที่สองนะเนี่ย ต่อจากชิบูย่านะเห็นปะนี่เลยนะ Time Essence แนะนำว่าเล่น act ที่สองนะครับทุกคน โอเคไหมประมาณนี้จะได้ สิบถึงสิบห้า อันเนาะ เออ ก็โอเคไปทำกันดู หวังว่า quest นะครับที่พี่อธิบายนะค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วนะครับทุกคนนะ ย้ำอีกทีนะครับ ต้องไปรอ Merchant เกิดหน้า raid นะครับทุกคนนะสำคัญนะ quest เริ่มจากตรงนั้นเลยนะครับ เออนี่นะนี่ต้องมารอตรง Merchant หรือว่าอลูคาดมันจะเกิดตรงนี้นะ แล้วก็ซื้อประตูจากมันนะ ประตูที่ชื่อว่า Void ประตูนะ Void Portal นะ แล้วก็ไปเล่นนะครับนะ มันจุดเริ่มต้นมันคือตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะ แล้วมันก็จะไต่ quest ไปได้เรื่อยๆง่ายๆนะครับ แต่แต่ว่าเราก็ต้องมีตัวละครในระดับหนึ่งนะ ตัวละครที่แนะนำก็คือนั่นแหละนะครับ ซงจินอู แล้วก็อิจิโกะกอตลี่นะครับทุกคน โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ